ไปเราจะ รับประทานอาหารที่นี่นะครับ ริมโขงครับวันนี้ ริมโขงมุกดาหารครับ ร้านวิวโขง วันนี้มารับประทานอาหารที่ร้านวิวโขง หน้าพ่อ นาคราช
ปู่พญาอนันตนาคราช ราชาแห่งพญานาคครับ
วิวโขงครับ
น้ำจิ้มคนละอัน คนละถ้วยนี่
โอ้ทำดีทำดี
ส้มตำก็น่ากินนะ
น่ากิน ร้านวิวโขงหนุโขง รับประทานอาหารเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขต ริมโขงนี่จะเป็น ตลาด ต้องชมถนนคนเดิน Walking Street ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2อันนี้นี่นะริมโขงของเขาเลยนะโอ้นุ่นหมูกระทะเต็มหมดเลยข้างล่าง ตอนเย็นๆนะครับ นี่เป็นถนนคนเดินริมโขง เรือ สำหรับ จอง เป็นร้านอาหารนะนั่งรับประทานอาหาร นะครับรับประทานอาหาร ด้านริมโขงนี่จะเป็นร้านอาหาร ยาวเหยียดเลยครับ ปึ๊บมาแล้วครับนี่ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับ นั้นคือสวรรณเขตของสปป.ลาวนะครับ นั่นคือฝั่งสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ ปู่อนันตนาคราช
ใต้สะพาน
ปู่อนันตนาคราชใต้เชิงสะพาน มิตรภาพไทยลาว แห่งที่2มุกดาหารสะหวันนะเขตครับ วันนี้มา รับประทานอาหาร เที่ยงที่นี่ แล้วก็ได้ไหว้ปู่อนันตนาคราช นั่นคือเมืองสะหวันนะเขตนะครับ สะหวันนะเขต ไปทางนี้นะครับ นี่คือบ้านเราก็ตอนเย็นๆก็หมูกระทะ เต็มหมดไปเดินทางต่อ เดินทางต่อครับ เราจะไปที่ หอ แก้ว มุกดาหารนะครับ ไปต่อครับ
บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนี้ เชื่อกันว่าเป็นปากถ้ำสู่เมืองบาดาล
ทางเข้า
และตามตำนานพญานาคราช พญานาคอนันตนาคราชนั้นถือว่าเป็นราชาแห่งพญานาค
ครับ
ทั้งปวง และได้เป็นเจ้าแห่งท้องสมุทรทางจังหวัดมุกดาหารจึงได้จัดสร้างรูปปั้นพญาอนันตนาคราชขึ้นที่นี่
องค์ปู่อนันตนาคราช
โดยมีลักษณะองค์พญานาคเลื้อยพันรอบเสาสีทอง สูงกว่า สะพาน มิตรภาพไทยลาวครับ
อุดหนุนกาแฟโบราณโบราณเย็น โอ้วันนี้มาอุดหนุนกาแฟ โบราณนะครับ ตรงข้ามกับที่เรารับประทานอาหารเที่ยงบ้านวิวโขงนะใช่ไหมนั้นบ้านวิวโขงนะ อันนี้ เก็บกาแฟเย็นสักแก้วหนึ่งเดินทางต่อไปในเมืองมุกดาหาร ครับผม มาอีกแล้วครับ ข้ามไปสปป.ลาวนะครับ ด้าน สะหวันนะเขตสปป.ลาว
เราไปกันต่อที่หอแก้วมุกดาหารครับ